หน้า สามสิบสาม ตั้งแต่อธิฏฐภาเวนะทีครตังอัตโนมหาชานิยภาวังทีเปติเป็นต้นไป สารีบุตรปริพาชกแสดงข้อที่ตนมีความเสื่อมใหญ่ตลอดกาลนาน เพราะเหตุที่ไม่ได้เห็นทางนั้นด้วยประการดังนี้ บาทคาถาว่าคัมภีเรยานะวิสเยมีความว่า เป็นธรรมอันลึกซึ้งด้วย เป็นวิสัยแห่งญาณอันลึกซึ้งด้วย บาทคาถาว่าอนุตตเรอุปธิสังขเยได้แก่นิพพาน บทว่าวิมุตเตมีความว่าผู้นั้นพ้นแล้วด้วยวิมุตติมีนิพพานนั้นเป็นอารมณ์ บทว่าพยากาสิมีความว่าพระศาสดาเมื่อตรัสว่า คู่แห่งสหายนั้นจะเป็นคู่อัครสาวก เป็นคู่ที่เจริญของเราดังนี้ ชื่อว่าทรงพยากรณ์แล้วซึ่งคู่แห่งสหายในสาวกบารมีญาณ ข้อว่าสาวเตสังอายสมันตานัง อุปสัมปทาอโหสิมีความว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทานั้นแลได้เป็นอุปสัมปทาของท่านทั้งสองพร้อมทั้งบริษัท ก็แลในพระเถระทั้งสองซึ่งอุปสมบทแล้วอย่างนั้น พระมหาโมคคัลลานะเถระเจ็ดวันจึงได้สำเร็จพระอรหันต์ พระสารีบุตรเถระได้กึ่งเดือนจึงได้สำเร็จพระอรหันต์ ได้ยินว่าในอดีตกาลพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอโนมทัสสีเสด็จอุบัติในโลก ดาบสชื่อสารทะกระทำมณฑปด้วยดอกไม้ต่างๆที่อาสมของตน เมื่อพระพุทธเจ้านั้นอัญเชิญพระผู้มีพระภาคให้ประทับบนอาสนะดอกไม้นั่นเทียว กระทำมณฑปอย่างนั้นแล้ว ตั้งแต่งอาสนะดอกไม้สำหรับภิกษุสงฆ์ด้วย แล้วปรารถนาเป็นอัครสาวก ก็แลครั้นปรารถนาแล้วจึงส่งข่าวไปบอกแก่เศรษฐีชื่อสิริวัฒน์ว่า ข้าพเจ้าได้ปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกแล้ว ถึงท่านก็จงมาปรารถนาตำแหน่งหนึ่งเศรษฐีกระทำมณฑปดอกไม้อุบลเขียวนิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขฉันในมณฑปนั้น ครั้นให้ฉันเสร็จแล้วได้ปรารถนาเป็นสาวกที่สอง ในชนทั้งสองนั้นสารทดาบสเกิดเป็นพระสารีบุตรเถระ สิริวัฒน์เศรษฐีเกิดเป็นพระมหาโมคคัลลานะเถระชนี้แล บุรพกรรมของพระอัครสาวกทั้งสองนั้นเท่านี้ วินิจฉัยในบทว่าอปุตตกตายะเป็นต้นดังต่อไปนี้ พระสมณโคดมปฏิบัติเพื่อความที่ชนทั้งหลายผู้มีบุตรบวชต้องเป็นคนไร้บุตร เพื่อความที่หญิงทั้งหลายผู้มีผัวบวชต้องเป็นหญิงม่ายคือต้องเป็นคนร้างผัว เพื่อเข้าไปตัดสกุลเสียแม้ด้วยอาการทั้งสองอย่าง บทว่าสัญชยานิคือผู้เป็นอันเตวาสิกของสัญชัย